สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่ 7 มกราคม 2564 นะครับขออนุญาตมาอัปเดตกันนิดนึงนะในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับนะครับการควบคุมดูแลนะครับในเรื่องของพื้นที่ต่างๆซึ่งมีความน่าสนใจเลยนะในช่วงของวิกฤตโควิด -19 ระลอกใหม่นี้นะครับผมก็ขอบคุณข้อมูลครับกระปุกด้วยแล้วก็ทางด้านของสคบนะครับที่เป็นศูนย์บริหารข้อมูลโควิด -19 ด้วยนะครับที่แบ่งปันกันน่าสนใจครับเช็คเลยครับเปิดเอกสารเดินทางข้ามจังหวัดเขตควบคุมสูงสุดต้องกรอกอะไรบ้างนะครับเจ้าหน้าที่นะครับจะเซ็นรับรองอย่างไรนะครับต้องบอกว่าจังหวัดนครปฐมเผยหนังสือครับผมลงทะเบียนรับรองความจำเป็นในการเดินทางข้ามเขตจังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดต้องกรอกอะไรบ้างนะครับและเจ้าหน้าที่ต้องเซ็นรับรองให้อย่างไรนะครับพื้นที่นะฮะที่มีการประกาศมาตรการควบคุมแบบบูรณาการนะครับอันนี้วันที่ 4 มกราคมซึ่งวันที่ 5 6 แล้วก็วันที่ 7 ก็มีการประกาศเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็จะมีในเรื่องของพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนาะ28 จังหวัดนะครับพื้นที่ควบคุมนะฮะ11 จังหวัดแล้วก็พื้นที่เฝ้าระวัง 38 จังหวัดนะครับแล้วก็นะฮะอันดับที่4เนี่ยไม่มีละนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นในส่วนของจังหวัดคร่าวๆแล้วก็เป็นภาพนะในเรื่องของการแทนสีนะซึ่งจะมีสีแดงเข้มๆเนี่ยก็เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับแล้วก็สีส้มเนาะเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับแล้วก็โซนนะที่อยู่ในส่วนของแผนที่ประเทศไทยสีเหลืองก็จะเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแบ่งปันนะทีนี้จากกรณีที่มีการกำหนดพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยนะฮะจังหวัดต่างๆนะครับขออนุญาตไม่ได้แบ่งปันเนาะนะครับอย่างไรเนี่ยนะทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ออกมายืนยันว่านะครับยังไม่ได้มีการล็อกดาวน์นะประเทศนะครับส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับจะมีมาตรการแต่ละพื้นที่นะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดกำหนดเพิ่มเติมนะฮะให้การดูแลอย่างเข้มงวดนะครับในส่วนของพื้นที่ควบคุมเนาะอย่างที่บอกครับว่ามันจะต้องมีการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีสาระสำคัญที่อยากจะแบ่งปันนะครับเมื่อวานนี้ครับวันที่ 6 มกราคมสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมครับได้ออกประกาศครับโดยมีเนื้อหาสาระสำคัญว่าให้ประชาชนงดหรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดนะครับซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดเว้นแต่กรณีมีเหตุจำเป็นซึ่งต้องแสดงเหตุผลและหลักฐานต่อพนักงานเจ้าหน้าที่รวมทั้งเข้ารับการตรวจคัดกรองและต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคนะฮะของทางราชการกำหนดด้วยซึ่งล่าสุดนี้นะครับได้ข่าวว่านะฮะมีเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเรียกว่าไทยชนะซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะอัปเดตว่าวิธีการนะครับการสมัครขั้นตอนการทำการลงทะเบียนในกลุ่มของห้างร้านค้าที่จะเปิดเนี่ยนะจะต้องลงทะเบียนอย่างไรถ้าท่านเปิดท่านจะต้องมีแอปพลิเคชันเรียกว่าไทยชนะนี้ รวมไปถึงคนที่จะเดินทางไปเข้าใช้บริการก็จะต้องนะฮะเขาเรียกว่าภาคประชาชนก็ต้องมีการสมัครเข้าแอปนี้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะลงรายละเอียดทั้งนะเกี่ยวกับร้านค้ารวมไปถึงประชาชนด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับได้มีการเผยภาพเอกสารหนังสือทะเบียนนะครับรับรองความจำเป็นหรือเขาเรียกหนังสือเดินทางข้ามจังหวัดหรือข้ามเขตจังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดโดยให้ประชาชนครับผมดาวน์โหลดเพื่อกรอกเอกสารนะฮะให้กับเจ้าหน้าที่นะครับรับรองหนังสือดังกล่าวครับผมก็จะมีเขียนระบุนะด้านหัวหนังสือก็บอกว่าหนังสือทะเบียนรับรองความจำเป็นครับในการเดินทางข้ามจังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะฮะวันไหนเดือนไหนนะครับผมเลขประจำตัวบัตรประชาชนบ้านอยู่ไหนเลขที่อะไรเบอร์โทรศัพท์อย่างไรผู้ที่มีความจำเป็นต้องเดินทางข้ามจังหวัดควบคุมเพื่ออะไรเหตุผลนะครับเดินทางจากพื้นที่ไหนนะครับไปพื้นที่ไหนนะครับวันที่เท่าไหร่นี้ก็ละเอียดเหมือนกันเนาะการประเมินความเสี่ยงครับผมก็จะมีนะครับ3ข้อใหญ่ๆนะครับประวัตินะสัมผัสผู้ติดเชื้อ ประวัติการเดินทางไปยังสถานที่เสี่ยง ปัจจุบันท่านนะมีอาการป่วยหรือไม่นะอันนี้ก็มีการประเมินคร่าวๆนะครับแล้วก็มีการลงชื่อนะครับผู้เดินทางนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำแหน่งนะฮะอันนี้ก็จะต้องระบุลงให้ได้นะครับเพื่อจะได้รับทราบนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลนะจาก เฟซบุ๊ก สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมที่อัปเดตและแบ่งปันข้อมูลกันนะอันนี้ก็เป็นการประกาศนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อยากจะให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับว่าถ้าจะมีการเดินทางข้ามจังหวัดในกรณีพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยนะครับออกนอกเขตพื้นที่จังหวัดเนี่ยจะต้องมีการกรอกแบบฟอร์มเอกสารด้วยซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลข่าวล่าสุดนะที่ผ่านมานะครับมีความวุ่นวายเล็กน้อยนะครับในจังหวัดระยองชลบุรีนะที่มีการเดินทางแล้วก็ ยังไม่ได้เตรียมพร้อมนะเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ ทำให้นะในเรื่องของการยื่นหรือการทำเอกสารเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะทางด้านของเขาเรียกว่าดูแลนะครับแล้วก็การป้องกันนะอันนี้ก็หละหลวมนะครับที่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นภาพที่สะท้อนเกิดขึ้นนะในเรื่องของการยื่นเอกสารเนาะเพราะว่าอาจจะมีการควบคุมที่ยังไม่ดีพอหรือรัดกุมนะครับอันนี้ก็แบ่งปันกันเป็นข้อมูลให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับเดี๋ยวอย่างไรนะฮะมีการอัปเดตนะครับแล้วก็วิธีการใช้นะครับแอปไทยชนะไม่ว่าจะเป็นภาคของร้านค้านะครับห้างร้านต่างๆนะครับผมที่จะมีการเปิดนะครับรวมไปถึงภาคประชาชนที่จะต้องเข้าใช้ในเรื่องของการบริการหรือซื้อหรือเข้าในห้างร้านนะครับนั้นเนี่ยจะต้องมีวิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแบ่งปันกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลการแบ่งปันเรื่องของเอกสารที่ท่านจะต้องกรอกและจะต้องใช้ในเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้เสิร์ฟตรงให้ท่านแบบนี้รับทราบข้อมูลครับเพื่อจะได้ดำเนินการได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วมากขึ้นนะครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ